ทีเด็ดไส้กรอกเหนือครับผม เพราะมันอยู่ตี้เหนือครับ มันบ่ได้อยู่อีสานครับ <laughs> ลงไปเลย นี่ครับ ตะกี้เปิ้นมัดเป๋นเหมือนฟางมาครับ ผมก็เลยตัดแล้วมันก็เลยเป๋นเนี่ยครับ ต๋ามหลักมันจะเป๋นริ้วๆ นะครับ เป๋นหยังครับ น่ากิ๋นมากเปื้อนๆ อื้อหือ ดอ โอ้ย นี่นะ สวัสดีครับ ปาล์มนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับ เปื้อนๆ วันนี้บรรยากาศดีครับ ยามแลงครับ ซื้อนี่มาครับทุกคน ไส้กรอกอีสาน แต่ผมจะฮ้องว่าไส้กรอกเหนือครับ เพราะว่ามันอยู่เหนือ <laughs> ไป เดี๋ยวไปย่างกั๋นเลยเปื้อนๆ ย่างเต๋าถ่านครับ วันนี้ใจ๊เต๋าฟืนครับ ถ้าอยากง่ายก็หม้ออบลมร้อนครับ แต่ผมชอบอย่างยากครับ <laughs> ไป เดี๋ยวไปย่างกันครับ ไส้กรอกเหนือ อี้ลอ <laughs> ไป ตวยผมมา นี่ทุกคน จุดไฟดังไฟไว้รอแล้วครับ นี่ หันก่อ ผมจะใจ๊ไฟไว้ด้านข้างนะครับ สองข้างครับผมเปื้อนๆ แล้วก็เดี๋ยวไว้ไส้กรอกวางตรงก๋างนี่ครับ เนี่ย จะใดก็บ่ตึงบ่มีไหม้ครับผม นี่ครับ ไป เดี๋ยวไส้กรอกลงกั๋นเลย ทีเด็ดไส้กรอกเหนือครับผม เพราะมันอยู่ตี้เหนือครับ มันบ่ได้อยู่อีสานครับ <laughs> ลงไปเลย นี่ครับ ตะกี้เปิ้นมัดเป๋นเหมือนฟางมาครับ ผมก็เลยตัดแล้วมันก็เลยเป๋นเนี่ยครับ ต๋ามหลักมันจะเป๋นริ้วๆ นะครับ เป๋นหยังครับ น่ากิ๋นมากเปื้อนๆ อื้อหือ ดอ โอ้ย นี่นะ กิ๋นกับขิงนะครับ อื้อหือ ถ้าขิงดองซ้ำเด็ด ขิงกะหล่ำนี่ ต้นไอ้หอมป้อมนี่นะ ฟัดโทษ พริกนี่ มันตึงเน็ด นี่ครับทุกคน ใจ๊ไฟอ่อนๆ ครับ แล้วก็เนี่ยจะใดต่อครับทุกคน ไปย่างครับ นี่ ปิดเลยครับ <laughs> นี่ครับ อบไว้นี่เลยครับเปื้อนๆ มันมาเปิดผ่อมันครับ เดี๋ยวเฮาไปซอยผักครับ ซอยกะหล่ำ ซอยขิงรอครับผม บ่ต้องกั๋วไหม้ครับ ละไว้นี่เลย นี่ครับเปื้อนๆ ซื้อกะหล่ำมานี่ครับ ผ่าโคไปเลย นี่ ผ่าสี่เลยครับ เดี๋ยวไปล้างครับ อันนี้ 15 บาทนะครับ แปงขนาดกะหล่ำบ่าเดี่ยว <laughs> กะหล่ำ แล้วก็นี่ครับ ขิงของเฮาครับผม ขิงครับ ขิงนี่ต้องปอกก่อนนะครับเปื้อนๆ ปอกขิงครับผม อันนี้บ่มีขิงซอยครับ ขิงสดก็ได้ครับ เออ บ่มีขิงดอง แต่ขิงซอย โอ้ ใช้ขิงสดครับผม ปอกไปครับ ต่อไปก็ซอยขิงครับเพื่อนๆ ล้างมาเรียบร้อยครับผม กะหล่ำเฮาก็ไปล้างเรียบร้อยครับ ซอยเป๋นแว่นๆ ครับ มันจ๊ากับปอกขิงเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> อย่างอื่นโวยหมดอะ ไส้กรอกก็บ่ต้องเฝ้ามันครับ อบนะครับ ถ้าใส่หม้อลมร้อนมันหงายไปครับ มันหน่อมแน่มไป เอ้ยละ หน่อมแน่ม <laughs> นี่ครับ ซอยไปครับผม นี่ครับทุกคน หลังจากเฮาอบเป๋นเวลาเกิ่งชั่วโมงครับ ต๋อนนี้ก็เคลียร์ถ่านนะครับ นะครับ ผมเริ่มเอาถ่านมาใส่ข้างล่าง อันนี้แล้วครับ ข้างล่างไส้กรอกครับผม นี่ เพราะว่าเฮาอบไว้แล้วครับ อันนี้ก็จะเยียะหื้อมันสุกเร็วหน้อยครับเพื่อนๆ นี่ สีสันสวยงามมากครับ ปิดฝาไว้เหมือนกันเพื่อนๆ นี่ครับ หม้ออบของเฮาครับ ควันออกจากฮูนะครับเพื่อนๆ นี่ๆๆ ควันออกนะ นี่ รูระบายควัน <laughs> มากลับด้านสักหน่อยครับผมเพื่อนๆ หลังจากตี้เฮาถ่านใส่แล้วครับ นี่ก็สีเริ่มมาครับ สีเริ่มมาครับ น่ะ กลับด้านสักหน่อยนะครับ โดนไฟโดนความฮ้อนนะครับ สีเริ่มมาครับ สุกแน่นอนครับ ปิ้นจะลิ้นแหมเผิดนะครับ เปื้อนๆ ฮู้จักปิ้นจะลิ้นครับ <laughs> โอ้ ตก ตก แตก เปิ้นใจ๊เจื้อกฟางมัดมาครับ เจ้านี่นะครับ ก็เลยว่าต้องเอาตัดออกครับ บางเจ้าเปิ้นก็ใจ๊เป๋นไอ้เจื้อกตี้มันกิ๋นได้อะ แกะละลายได้อะครับ อันนี้เป๋นฟางครับผมเปื้อนๆ อบไปเหมือนกั๋นครับ ดูท่านอน <laughs> สบาย ผมสะดวกท่านี้ <laughs> นี่ครับทุกคน ผักของเฮาครับ เฮาจะหื้อมันกรอบๆ ครับ ลงถังน้ำแข็งนะครับเพื่อนๆ แน่ รับรองกรอบแน่นอน ปิดไว้ครับ กรอบแน่นอน ดูหนอนสบายใจ๋แต๊ มาไอ้ <laughs> ไปทุกคน น่าจะได้แล้วครับ อื้อหือ น่ากินครับเพื่อนๆ สีสันสวยงามครับผม ไป จีบใส่ถาดของเฮาเลยครับ ไส้กรอกอีสาน แต่มาอยู่เหนือครับ <laughs> นี่ อื้อหือ หอมมากทุกคน อื้อหือ เดี๋ยวไปเอากรรไกรตัด โอ้ น่ากินมากเพื่อนๆ นี่ครับ ไปกินกันเลยทุกคน ไปทุกคน ตัดก่อน นี่ครับ ตัดเป็นแก่นๆ ครับ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ เนื้อเยอะแน่นอนครับ บ่ใจ้ไส้กรอกข้าวนะครับนี่ จิ๊น ผักเฮาก็แจ้เย็นเรียบร้อย มันจะเข้ากันดีมาก โอ้ ครับผม นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูผัก ตะกี้ไปเอานี่มาแล้วครับ ผักชีครับผม นี่ ตักใส่จานมาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการกิน ก่อนอื่นก็ต้องล้างหัวเทปก่อนครับ เทปสีจะยาน น้ำลำไย นี่ครับ อื้อหือ หมูล้วนเพื่อนๆ บ่มีข้าวเลยพอแล้ว ครับเนี่ย กับขิง กับผักเนี่ยเปิง กะหล่ำแช่ในถังน้ำแข็งกรอบๆ สุดยอด เด็ด เด็ด พริกหล่น พริกหล่น พริก เจ้านี่แฟนผมซื้อที่ไหนมาไม่รู้ครับ แต่อร่อยมากเพื่อนๆ นี่ครับ มากินมื้อเย็นด้วยกันครับเพื่อนๆ วันนี้ครับ กับไส้กรอกอีสานครับ แต่มาอยู่เหนือ <laughs> จะใดก็ฝากคนติดตามเพจครัวเมืองรถม้าครับผม กดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม แล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้กับเมนูไส้กรอกอีสานครับผม สวัสดีครับ